สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกๆ user สู่ช่องเงาะป่าฮักรจนาครับ มื้อนี้มีนิทานมาฝากพี่ต้นน้องครับ มื้อนี้เงาะป่าฮักรจนา ขอนำเสนอตำนานครับตำนาน ฮักสถานวังหนองหานล่มครับ ผาแดงนางไอ่ครับนิทานเรื่องนี้มีชื่อว่าผาแดงนางไอ่ พญาขอมครับปกครองเมืองเอกคีตานคร หรือว่าเมืองสุวรรณโคมนั่นล่ะครับ เพิ่นมีธิดานางหนึ่งชื่อว่านางไอ่ นางไอ่นี่ก็จัดเป็นว่าหญิงสาวที่มีรูปร่างหน้าตางามครับ ชื่อเสียงก็เลื่องลือไปไกลซั่นตั่วเนาะ ไกลบ่ไกลก็ไกลไปสามโลกพู้นล่ะพี่น้อง ถึงโลกสวรรค์โลกเทวดาโลกนรกพู้นแหล้ว ถึงโลกมนุษย์พู้นล่ะครับความงามของเพิ่น ฟังทางท้าวผาแดงครับพี่น้อง เจ้าชายทางเมืองผาโพง เพิ่นก็ได้ฮู้ข่าวเสียงคำล่ำลือของนางไอ่ซั่นแหล้วบัดนี้ ได้ยินข่าวว่านางไอ่ผู้งามคักแท้ ขนาดบ่เคยเห็นหน้าตากันเด้อพี่น้อง ท้าวผาแดงก็มีความรู้สึกว่าคือหลงใหลในตัวนางไอ่แท้น้อ ฮักคักแพงคักแท้น้ออีหล่าเอ้ย เฮ็ดจั่งใดน้อจั่งสิได้นางไอ่บัดนี้ความฮักความแพงที่มีต่อกัน เพิ่นก็วางแผนซะตั่วเนาะบัดนี้ ทอดสะพานสานสัมพันธ์ซั่นแหล้วพี่น้อง เพิ่นก็ส่งแก้วแหวนเงินทองพู้นแหล้วเนาะมาหาผู้สาว ให้ท่านอำมาตย์พู้นแหล้วนำมาส่ง ท่านอำมาตย์ได้นำสิ่งของมาส่งแล้วก็บอกพร้อมพู้นเดะอยู่นี่ ทำโตเป็นพ่อซื้อพ่อซักพร้อม ท้าวผาแดงเพิ่นฝากความมานำเด้อนางไอ่ว่าซั่นว่า เพิ่นบอกว่าเจ้าคือผู้งามคักแท้ ขนาดบ่เคยเห็นหน้าบ่เคยเห็นตาก็ยังหลงฮักหลงแพง อันเพิ่นมักเจ้าหลายหลายก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ทางด้านนางไอเพิ่นได้ยิน คำเว้าคำจาที่ท้าวผาแดงฝากมาทางอามาตย์เล็กแล้ว เพิ่นก็มีของฝากของต้อนท้าวผาแดงคือกันสันตัวเนาะบัดนี้ ผ้าแพรเนื้อดีๆ ของฝากบ่ว่าสิเป็นน้ำหอมซั่นล่ะพี่น้อง ฝากส่งไปฝากไปต้อนท้าวผาแดงเด้อว่าซั่นว่า เป็นการตอบแทนครับที่ท้าวผาแดง เพิ่นมอบความฮักความแพงให้ทั้งที่บ่เห็นหน้าเห็นตากันครับ บ่ทันโดนซั่นแล้วพี่น้อง ท้าวผาแดงเพิ่นก็ใจฮ้อน คืออยากสิเห็นหน้านางไอคักแต่น้อ เพิ่นก็ขี่ม้าลักเข้ามาในเมืองสันตัวบัดนี้ มาแอบส่องเบิ่งผู้สาวสันตัวเนาะคือได้ข่าวว่าผู้จบผู้งามครับแต่ ในที่สุดเพิ่นก็ได้เว้ากันครับ ให้คำมั่นสัญญาซึ่งกันและกันสันตัวเนาะ ทางนางไอเพิ่นก็ฮักท้าวผาแดงคือกันนั่นแหละ ตึงยิ้มน้อยยิ้มใหญ่น้ำตาก็สิไหล มาดีใจหลายแท้น้อคำเว้าคำสัญญาจากอ้ายผาแดงสิมาสู่ขอนางไอ สิมาเฮ็ดตามประเพณีว่าซั่นว่า หันไปทางฝ่ายท้าวพังคีครับพี่น้องบัดนี้ ลูกชายพญานาค ลูกชายพญาศรีสุทโธ พญานาคผู้ครองเมืองบาดาลครับพี่น้อง ก็เป็นอีกตนหนึ่งครับที่มีความใฝ่ฝันที่สิอยากได้ นางไอมาเป็นคู่ครองของเจ้าของ อันนี้ก็บ่เคยเห็นหน้าบ่เคยเห็นตากันดอกพี่น้อง แต่ว่าได้ยินแต่คำล่ำลือ คือว่าผู้เจ้าผู้งามคักแท้ว่าซั่นเพิ่นว่านั่นน่ะ ก็ย้อนว่าเวรกรรมตั้งแต่อดีตชาติล่ะพี่น้อง เรื่องเล่าเรื่องเล่ามันก็มีมา ซึ่งมันเป็นกรรมซึ่งกันและกันครับ ระหว่างนางไอ กับท้าวพังคีครับ เรื่องของเรื่องมันก็มีอยู่ว่า ศาสตร์ก่อนนะมันมีมนุษย์หนุ่มคนหนึ่งครับ มีชายหนุ่มคนหนึ่งที่ยากจนแล้วก็เป็นใบ้พร้อม เพิ่นได้ออกเดินทาง ไปหาขอทานขออยากขอกินนี่แหละย้อนว่าความจนของเจ้าของ ปากก็เว้าบ่ได้ครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นใบ้ที่แต่ก่อนนี่ เดินทางไปเดินทางมา ชายใบ้คนนั้นก็เดินทางมาถึงบ้านเศรษฐีคนหนึ่งครับ พอมาถึงบ้านเศรษฐีได้แล้ว เพิ่นก็ขอเข้าไปอาศัยตัวบัดนี้ ขอเพิ่งบารมีขอข้าวขอน้ำกินสั่นแล้วเนาะ เขาไปซอยเหตุการณ์เหตุงานทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละครับที่ท่านเศรษฐีเพิ่นสั่งนั่นน่ะ เฮ็ดดีหลายบ่มีจมปากบ่มี เฮ็ดงานด้วยความขยันขันแข็งครับ เฮ็ดอีหยังก็บ่จมสั่นแล้วเนาะ ท่านเศรษฐีเพิ่นเห็นเพิ่นก็รู้ตนซาดซั่นตัวเนาะ ปากกับปากบ่ได้ ขอท่านยากจนมาเป็นตาสงสารแต่เนาะ เพิ่นก็ให้อยู่ให้อาศัยนำนั่นล่ะพี่น้อง พออยู่มามื้อหนึ่งครับท่านเศรษฐี หลังจากเอา ชายหนุ่มผู้เพิ่นเป็นใบ้เขามาอยู่ในบ้านนำแล้ว สงสารแห้งสิตนสาดแห้งมาสั่นว่า ก็เลยได้ยกลูกสาวให้ ลูกสาวเจ้าของก็คือนางไอนั่นล่ะ หวังว่าสิสร้างสิแปลงอยู่นำกัน สร้างอนาคตนำกันเด้อนางไอก็ตกปากรับคำเต็มที่เด้พี่น้อง จังได้ก็ได้อยู่นำกันแท้ๆล่ะว่าซั่นว่า ในใจเพิ่นนี่เพิ่นก็ฮักผัวเพิ่นอยู่เด้ผู้เพิ่นเป็นใบ้นั่นน่ะ อยู่ไปนำกันเท่าใด เพื่อใดก็ตามพี่น้อง ชายใบ้ผู้นี้ก็บ่คิดว่าสิร่วมหลับนอนนำนางไอยากเถื่อ จนว่านางไอน้อยใจว่าซั่นบัดนี้ น้อยใจก็ได้แต่น้อยใจนั่นล่ะฮักอยู่ดอกผัวเจ้าของนั่นน่ะ บ่เฮ็ดอีหยังก็สร้างเพิ่นเถาะว่าซั่นว่า อยู่มามื้อหนึ่งครับพี่น้อง ชายใบ้ผู้ดีเพิ่นจากบ้านจากเมืองเพิ่นมาเด้บัดนี้เพิ่นเร่ร่อนมาโดนแล้ว ก็มีความรู้สึกว่าคิดฮอดพี่น้องว่าสิกลับไปยามพี่น้องก่อนนะ ท้าวผาแดงกับนางไอ่ครับ อันความเดิมตอนที่แล้วครับ หลังจากท่านเศรษฐี เพิ่นได้รับชายหนุ่มชายใบ้มาเป็นลูกเขยแล้ว ชายใบ้ผู้นั้นก็คือท้าวพังคีนั่นล่ะพี่น้อง หลังจากออกเดินทางมาจากบ้านเจ้าของมาไกลเติบแล้ว มาอยู่มาอาศัยนำท่านเศรษฐีแล้ว ได้แต่งงานกับลูกสาวเศรษฐีแล้วก็คือนางไอ่นั่นล่ะครับ อยู่มามื้อหนึ่งครับท้าวพังคีเพิ่นมีความรู้สึกว่าคิดฮอดบ้าน มาคิดฮอดพี่คิดฮอดน้องแท้น้อบ้านเกิดเมืองนอนก็จากมาโดนแล้ว เพิ่นก็เลยตัดสินใจพาภรรยาเพิ่น กลับไปเยี่ยมบ้านก่อนนะว่าซั่นว่า ทางด้านท่านเศรษฐีผู้เป็นพ่อของนางไอ่ เพิ่นก็ได้จัดแจงของอยู่ของกินให้ลูกสาวอย่างดี เสบียงอาหารครับผม ไปนำกันกับท้าวพังคี ซึ่งในระหว่างการเดินทางนั้นครับ ท้าวพังคีผู้เป็นสามีนี่ก็บ่คิดสิช่วยเหลือนางไอ่เลยเดะ สิหาบสิค้อนอิหยังก็มีตั้งแต่เมียนั่นล่ะเฮ็ดผู้เดียวนั่นน่ะ ออกเดินทางกันหลายมื้อ สั่วสิฮอดเรือนฮอดซานเจ้าของเนาะบัดนี้ ออกเดินทางไปได้จักมื้อสองมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ก็ญ้อนว่าระยะทางมันไกลเนาะ เสบียงอาหารก็เริ่มหมดซั้นตั่วบัดนี้ ย่างมาโดนแล้วเมื่อยก็เมื่อยข้าวก็หิวแนวกินก็บ่มี เลยไปพ้อต้นบักเดื่อต้นใหญ่ครับต้นหนึ่ง ลูกบักเดื่อนี่ก็สุกเต็มต้นอยู่ดอก ท้าวพังคีเพิ่นก็เลยปีนขึ้นไปเก็บบักเดื่อกิน อันทางผู้เป็นเมียนั่งเอ็นอยู่ข้างล่างพี่น้อง ฮ้องบอกคุณสามีคือท้าวพังคีนี่ล่ะให้โยนลงมาสู่กินแหน่อ้าย ท้าวพังคีก็บ่ได้สนใจคำเว้าคำจาของเมีย ญ้อนว่านิสัยส่วนโตเห็นแก่โตนี่ล่ะครับ เมียขอกินนำเท่าใดก็บ่ให้เมียกิน หลังจากเจ้าของกินอิ่มแล้วก็ลงจากต้นบักเดื่อบัดนี้พี่น้อง ทางผู้เมียเพิ่นก็น้อยอกน้อยใจซะตัวเนาะขอกินนำผัวก็บ่ได้กิน นางก็เลยตัดสินใจปีนขึ้นต้นบักเดือครับ ปีนขึ้นไปเก็บกินผู้เดียวนี่ล่ะ คันสามีบ่หาให้กินแล้วอีหลาขึ้นไปกินเองก็ได้ว่าซั่น พอนางมีความรู้สึกว่านางอิ่มแล้ว นางก็ได้ลงจากต้นบักเดือใหญ่ซั่นตั่วพี่น้อง พอลงจากต้นบักเดือใหญ่แล้ว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเอิ้นหาอ้าย อ้ายพังคีไปทางใดน้อ หาจั่งใดก็บ่พ้อเนาะก็แนวผัวเพิ่นลักหนีแล้วแหม ผัวฮักผัวแพงของหล้า มาถิ่มอีหลาไว้กลางป่ากลางดงผู้เดียวจั่งใด หลังจากเอิ้นหาผัวอยู่สักพักแล้วบ่พ้อผัว นางก็เลยเดินไปริมน้ำครับ น้ำก็ใสสะอาดดีดีนางจึงได้ลงไปล้างเนื้อล้างตัว อาบน้ำพอได้สดชื่นแล้ว ทางในใจของนางก็คิดคับแค้นคนเป็นผัวคือกันนั่นล่ะ ตั้งแต่อยู่นำกันมาหลับนอนก็บ่บ่เคยหลับนอน ความฮักความแพงที่ให้เมียเจ้าของก็บ่เคยมีให้ ความใส่ใจก็บ่มีให้ลูกให้เมีย ขนาดปีนขึ้นไปเอาบักเดือมาให้เมียกินเขายังบ่เฮ็ดให้ว่าซั่นว่า นางจึงตัดสินใจอธิษฐานครับบัดนี้พี่น้อง สาธุ ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้สามีของอีฉัน ตายอยู่เทิงต้นไม้อยู่เทิงกิ่งไม้เด้อแล้วก็อย่าให้ได้เป็นผัวเมียกันอีก ด้วยแรงอธิษฐานของนาง ชาติต่อมาเจ้าใบก็คือท้าวพังคี สามีเพิ่นนั่นแหละเกิดมาเป็นท้าวพังคี ลูกชายของพญาศรีสุทโธคือพญานาคผู้นครนครใต้บาดาลครับพี่น้อง ส่วนว่านางไอก็ได้เกิดเป็นนางไอนั่นล่ะ หันมาทางฝ่ายพญาขอมครับพี่น้องบัดนี้ วังนั่นก็เป็นอดีตอดีตชาติของนางไอกับท้าวพังคีครับพี่น้อง หันมาทางฝ่ายของพญาขอม เพิ่นเห็นว่านางไอธิดาผู้สาว ลูกสาวคนงามของเพิ่นนี่มีเลือนลาง มีใบหน้าที่งามหลาย หาผู้ใดมาเปรียบกับบ่ได้ นางก็ใหญ่เป็นสาวโตเต็มวัยแล้วเนาะสู พญาขอมก็เลยมีใบฎีกาที่บัดนี้พี่น้อง แจ้งไปยังหัวเมืองต่างๆ หัวเมืองน้อยหัวเมืองใหญ่ ให้มาเฮ็ดบั้งไฟแข่งกันเด้อ มาจุดแข่งกันอยู่ที่เมืองเอกชชิตานี่ล่ะ เพื่อจุดถวายพญาแถน ผู้เพิ่นเป็นใหญ่ในชั้นฟ้าบันดาลให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลครับ ส่วนอีกประการหนึ่งครับ เพิ่นก็หมายสิหาคู่ให้ลูกสาวเพิ่นนั่นล่ะ คันแม่นบั้งไฟเมืองใดที่สูงขึ้นกว่าคนอื่น สิได้นางไอธิดาสาว ผู้เลอโฉมของเพิ่นนี่ล่ะไปครอบครองว่าซั่นว่า ซึ่งพญาขอมก็ได้กำหนดวันขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนหกครับเป็นมื้องานทำให้เจ้าชายเมืองต่างๆ เพิ่นก็พากันหาสร้างบั้งไฟใหญ่บั้งไฟน้อยซั่นตัวเนาะ เฮ็ดบั้งไฟหมื่นบั้งไฟแสนมาแข่งกัน โอ้โคตรหลายตัวพี่น้อง มันเป็นงานใหญ่ที่บุญบั้งไฟปีนี้ ยิ่งใหญ่มโหฬารเปิดตัวเพิ่นว่า พอฮอดมื้องานผู้คนก็หลั่งไหลมาครับทั่วทุกสารทิศโอโลด มีการแข่งขันกันหลายๆอย่างบ่ว่าสิเป็นตีกลอง คนอีสานบ้านเฮาก็เอิ้นว่าเสียงกลองนั่นล่ะครับ บรรยากาศก็ดีความคึกคืน ความม่วนก็หลายหลาย ผู้บ่าวผู้สาวก็เกี่ยวพาราสีกันจีบกันในงานบุญบั้งไฟนี่ล่ะ ผู้เราคนบุญบุญบั้งไฟแล้วก็มีคู่พุ่นตัว บุญบั้งไฟเทื่อนี้พี่น้อง ทางด้านท้าวผาแดงเพิ่นบ่ได้รับคำเชิญดอก แต่ว่าเพิ่นก็มีใจอยากสิร่วมงาน เนื่องจากว่าหลงรักนางไอนี่ล่ะ เพิ่นก็เฮ็ดบั้งไฟแต่งบั้งไฟมาแข่งกับหมู่ซั่นตัวเนาะ ฝ่ายท้าวพังคีครับพี่น้อง เจ้าชายเมืองบาดาล ก็อยากสิมาร่วมงานกับมนุษย์ส่วนตัวเนาะบัดนี้ สวัสดีครับฝ่ายทางด้านท้าวพังคีครับพี่น้อง เจ้าชายเมืองบาดาล เพิ่นก็อยากสิมาร่วมงานกับมนุษย์ได้บัดนี้ เพราะว่ามีความต้องการอยากสิเห็นโฉมนางไอ เฮ็ดจั่งใดน้อจั่งสิได้ไปร่วมงานกับเขา เฮ็ดจั่งใดคนจั่งสิบ่เห็นคนจั่งสิบ่ตกใจแตกตื่น ทางผู้พ่อเพิ่นก็ทัดทานต้านไว้อยู่เดะ อันพังคีเอ้ยบ่ต้องไปนำเขาดอกลูกหลา ย้อนความฮักต่อนางไอนี่แหล้วเนาะ เพิ่นก็บ่ฟังผู้ใดซะแล้วท้าวพังคี จึงตัดสินใจเดินออกเดินทางมาเมืองมนุษย์พี่น้องบัดนี้ โผล่ขึ้นมาอีกที ก็อยู่เมืองเอกชทิตาล่ะครับ ทางท้าวพังคีกับพาบริวารของเพิ่น แปลงร่างแปลงกายเป็นกระหอกดอนสั่นแล้วพี่น้องบัดนี้ ย้านคนเห็นย้านคนสงสัยเนาะ หลังจากแปลงกายเป็นกระรอกดอนแล้ว เพิ่นก็มีกระดิ่งติดคอพร้อมได้พร้อมทั้งมีกลิ่นหอม เสียงก็ม่วนม่วนไปไสก็ดังติ้งแตงติ้งแตงไปนำทางนั่นล่ะ ติดตามนางไอตลอดครับ หันไปทางการจุดบั้งไฟครับพี่น้องบัดนี้ เป็นการแข่งขันกันอย่างสนุกสนานครับ ทุกคนก็ใจจดใจจ่ออยากรู้ว่าบั้งไฟของเจ้าชายเมืองใด สิชนะและได้นางไอไปครอบครองครับ ทางบั้งไฟของพญาขอม เพิ่นก็ได้มีเดิมพันกับท้าวผาแดงเด้บัดนี้พี่น้อง ถ้าท้าวผาแดงชนะบั้งไฟเทื่อนี้ ก็สิยกนางไอให้เป็นคู่ครอง ผลปรากฏว่าบั้งไฟของพญาขอม บ่ขึ้นจากห่านเลยพี่น้องเอ้ยบ้านเฮาก็บั้งไฟสุซั่นตัว จูดบ่ขึ้นเนาะบั้งไฟเพิ่นสุนั่นน่ะ ส่วนบั้งไฟของท้าวผาแดง บั้งไฟหลุดเหียดกับพี่น้อง แตกอยู่เทิงห่านพุ่นครับ มีแต่บั้งไฟของพญาฟ้าของพญาฟ้าแดด เมืองฟ้าแดดสูงย่างสูงย่างครับ ของพญาเซียงเฮียน แห่งเมืองเชียงเฮียนนครเท่านั้นครับที่ขึ้นสู่ท้องฟ้า ขึ้นก็บ่ขึ้นธรรมดาพี่น้องสามมื้อสามคืนพุ่นเด้ สามมื้อสามคืนพุ่นแล้วเนาะจังค่อยตกลงมาสู่พื้น แต่ว่าพญาทั้งสองนั้น เพิ่นก็เป็นอาของนางไอ แม่นบั้งไฟชนะขึ้นได้สามมื้อสามคืนก็บ่ได้เป็นคู่ครองกับนางไอดอก เนื่องจากว่าเป็นญาติเป็นอาเป็นหลานกันครับ หลังจากบุญบั้งไฟแข่งเสร็จลงแล้ว ท้าวผาแดงและก็ท้าวพังคี ต่างฝ่ายต่างกลับเมืองของเจ้าของแล้วบัดนี้พี่น้อง ในที่สุดครับ ท้าวพังคีก็ทนบ่ได้ คิดฮอดนางไอแฮงบัดนี้ หลงไหลในความงามของนางไอเด้ เพิ่นก็ได้พาบริวารของเพิ่นย้อนกลับขึ้นมาเมืองเอกชะทีตานคร โดยแปลงร่างเป็นกระรอกเผือกครับคือเก่านั่นล่ะกระรอกดอนบ้านเฮา ส่วนที่แขวนคอกระดิ่งทอง ก็ติดกับกระรอกนั่นล่ะไปติดอยู่กิ่งไม้ข้างประตูหน้าต่างของนางไอสั่นแล้วบัดนี้ เสียงกระดิ่งมันดังเนาะ ดังกังวานขึ้นไปกระทบกับหูของนางไอสั่นแล้ว นางไอได้ยินเสียงก็มีความสงสัย แม่นเสียงอีหยังดังเนาะปิงแลงปิงแลงอยู่เนี่ย เพิ่นก็ได้เปิดประตูหน้าต่างออกไป เห็นกระรอกเผือกสีขาวกระหอกดอน คือเป็นตาฮักเป็นตาแพงแท้เต้นไปเต้นมาอยู่ตั้งกิ่งไม้ นางก็เกิดความพอใจในกระรอกครับตอนนี้ เพิ่นก็สั่งให้นายพรานฝีมือดี ออกติดตามแหน่เด้อ กระหอกดอนไปทางใด จากได้กระหอกดอนมาเลี้ยงมาเป็นหมู่ จนแล้วจนรอดครับนายพรานก็จับยังบ่ได้อยู่เวลาก็ล่วงเลยไปหลายมื้อแล้ว ความว่องไวของกระรอกขาวเนาะ นายพรานจับบ่ได้จักเที่ยนางไอ่ก็เกิดความบ่พอใจเสร็จแล้วบัดนี้ มาจับยากจับซ่าแท้นายพรานเอ้ย คันจับเป็นบ่ได้ก็จับตายแล้วเด้ออยากได้แฮงกระรอกตัวนี้ว่าซั่นว่า นายพรานก็ออกติดตามกระรอกเผือกคือเก่านั่นล่ะ ย่างตั้งแต่บ้านพันดอนไปฮอดบ้านน้ำคอง ก็ยังบ่มีโอกาสได้จับกระรอกเผือกอยู่พี่น้อง ในที่สุดครับ ผลกรรมตั้งแต่ชาติปางก่อน ตามมาทันแล้วเด้อบัดนี้ กระหอกดอนโตน้อย เพิ่นก็ได้หนีนายพรานมาฮอดต้นบักเดือซั่นแล้วครับบัดนี้ บักเดือก็สุกเต็มต้นแล้วเดะพี่น้อง กระรอกน้อยเพิ่นก็ก้มหน้าก้มตากัดกินซะตั่วเนาะเพิ่นหิว หนีนายพรานมาตลอดทางเนาะ นายพรานไล่ตามมาทันบัดนี้เกิดความโมโหตัวบัดนี้ จับเป็นบ่ได้ จับตายถอนตัวบัดนี้ ท่านนายพรานก็ได้ลูกดอกอาบยาพิษสั่นแล้วพี่น้องบัดนี้ กระหอกดอนก็คาแต่กินอยู่ เพิ่นบ่ได้ระวังซะตั่วเนาะ ไผสิมาฮอดโตเจ้าของแล้ว ติดตามตอนต่อไปครับ ว่ากระหอกดอนตัวนี้สิเป็นจั่งใด มื้อนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้ว ซอยกันติดตามแหน่เด้อครับกด Subscribe แหน่